สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แก้วจะมาแนะนำเพื่อนๆในโหมดของ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็เป็นสกินแคร์นะคะที่เหมาะกับคนที่มีผิวขาดน้ำผิวหน้าโทรมผิวแห้ง ผิวไม่มีความชุ่มชื้น แล้วก็แต่งหน้าไม่ติดทนนะคะ ก็ที่จะมาพูดถึงก็คือนี่เลย จะเห็นอยู่ในรูปอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือ Best Korea นะคะ Plankton Collagen Serum นะคะ มาในราคาน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ ก็คือ 49 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ สารสกัดหลักๆของเขานะคะ คือเขามาจากแพลงก์ตอนนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากสาหร่ายแดง เขาก็ยังมีตัวคอลลาเจนนะคะ แล้วก็มี คิว เท็น มีวิตามิน บี สาม วิตามิน ซี วิตามิน อี นะคะ แล้วก็มีกลูตาไทโอนนะจ๊ะ สารสกัดพวกนี้ก็จะช่วยบำรุงผิวเรานะคะ ช่วยให้ผิวหน้าเราเนี่ยมีความนุ่มกระชับฟูเด้งนี่เขาเขียนมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวสาหร่ายแดงเนี่ยก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วย เขาอ่อนโยนมากๆนะคะ เหมาะกับผิวที่แพ้ง่าย ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ เขาแบบสามารถแตกตัวเป็นน้ำได้ เดี๋ยวก็จะขึ้นวิดีโอตอนทากับผิวให้ดู คือเนื้อเขาเนี่ยบางเบามากๆนะคะ เนื้อก็จะดูแบบแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ทาง่ายแล้วก็ซึมกับผิวเนี่ยได้เร็วมากๆ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นสาวที่แต่งหน้าไม่ติดเนี่ยผิวแห้งหรือว่าผิวขาดน้ำมากๆ แก้วแนะนำวิธีนี้นะ ลองผสมตัวเซรั่มตัวเนี้ยกับรองพื้นดู คือจะทำให้เมคอัพเนี่ยติดทนนานมากกว่าเดิมนะคะ วิธีใช้นะคะง่ายๆเลยทำให้เซรั่มเนี่ยแตกตัวเป็นน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็ผสมรองพื้นเข้าไป แล้วก็ blend ให้เข้ากัน แล้วก็มาทาที่ผิวหน้านะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งก็คือรองพื้นอ่ะจะเกาะกับผิวมากกว่าเดิมนะคะ หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการความบำรุงขั้นสุดนะแนะนำว่าให้ใช้เจ้าตัวเนี้ยเป็น sleeping mask ก็คือจะทาเยอะกว่าปกติก็คือพอกหนาๆเหมือนเราทามาร์กเลยนะคะ แล้วก็นอนข้ามคืนไปเลย ตื่นมาผิวก็จะดูแบบเด้งแล้วก็ผิวอิ่มน้ำผิวมีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ แนะนำวิธีการไปแล้วนะคะสำหรับส่วนตัวแก้วนะคะ ที่ได้มีการลองใช้เซรั่มน้ำตบตัวนี้มา คือแก้วรู้สึกว่าแก้วชอบในเนื้อเขา เพราะว่าเนื้อเขาอะเบามาก คือเบามากจริงเนี่ย คือเนื้อเขาจะแบบเด้งๆแล้วก็แบบฉ่ำๆน้ำอะทุกคน อยากจะให้แบบลองดูกัน เนี่ยคือเราเกลี่ยแค่นี้เนื้อก็แบบไปแล้ว แต่ว่าฉ่ำอยู่นะจ๊ะ นี่คือการแตกตัวของเขา คือผิวอะจะดูชุ่มชื่นขึ้นเลยนะคะ หลังทาแก้วชอบใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าแบบผิวเราอะมันแห้งกว่าปกติ เพราะทุกคนน่าจะรู้ว่าแก้วเป็นสาวผิวผสมนะคะ มีความมันบนทีโซน แต่ว่าส่วนแบบหน้าแก้มอะไรเงี้ยจะชอบแห้ง ผิวมันดูไม่อิ่มไม่ฟูเงี้ย เราก็ใช้ตัวเนี้ยหนาๆหนักๆตอนกลางคืนได้เลยนะคะ ที่สำคัญอะคือหาซื้อง่ายมากๆ เข้าเซเว่นก็เจอแล้วนะคะ แล้วก็ Best Korea เป็นแบรนด์ที่แก้วพูดถึงค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาอ่ะก็ดีหลายตัวนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำอีกหนึ่งตัวละกันเนาะสำหรับตัว น้ำตบของเขาใครที่ผิวขาดน้ำแนะนำหรือว่าใครที่แบบรู้สึกว่าผิวมันแต่จริงๆแล้วอ่ะผิวข้างในเราอาจจะแบบแห้งขาดน้ำก็ได้นะก็อยากให้ลองกันดูนะหาซื้อได้เซเว่นไปเลยจ้าราคาเขาก็ย่อมเยาจับต้องได้ง่ายนะคะวันนี้แก้วก็มาแนะนำนะคะไอเทมในเซเว่นนะคะแก้วจะมาเรื่อยๆวันนี้ก็มาในหมวดของสกินแคร์เผื่อใครที่ต้องการหาการบำรุงผิวจะได้แบบดูอันนี้เป็นแนวทางของเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย